ทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านนะคะ ดิฉันพี่ระวันพรงามนะคะ ผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจ Joy and Coin คือท่าน Manager ทวินนะคะนพรุตและท่าน Manager ทวินสุภวินีหัชเวสกุลค่ะ ภายใต้สายงานนะคะJC Smile Group นะคะนำโดยท่าน Super President สรุตและท่านยนิตโคกเพาะค่ะ ก็ วันนี้เป็นเวทีใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะ ตื่นเต้นมาก <laughs> ค่ะ ก็เดิมนะคะ ก็ดิฉันก็ประกอบอาชีพเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ มา 12 ปีนะคะ ทำงานกับงานพยาบาลกับราชการนะคะ มา 12 ปีเนี่ยได้ของแถมมา1อย่างก็คือโรคกระดูกทับเส้นนะคะ ก็ ตอนนั้นรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามั่นใจกับยาแผนปัจจุบันมาก ก็เลยรักษายาแผนปัจจุบัน แล้วก็ทำกายภาพบำบัดตามที่หมอแนะนำนะคะ แต่โรคไม่ดีขึ้น จนวันหนึ่งนะคะ คุณสามีนะคะ ก็คือท่าน director ณัฐพัฒน์พรงามนะคะ ได้แนะนำให้รู้จักยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่วันนั้นได้แนะนำนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ดื่มเพราะคิดว่า เอาว่าถ้าจะเสียชีวิตหรือจะตายก็ตายด้วยน้ำมือสามีนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราคิดว่ายาเพราะทุกอย่างก็คือเคยแนะนำคนไข้ค่ะว่าไม่ให้ดื่มของที่เป็นพวกสมุนไพรเราดูว่าคนไข้มาตลอด แต่พอมาเจอกับตัวเอง ก็เลยเอาวะตัดสินใจ จนดื่มไปนะคะ1 เดือนเนี่ยรู้สึกดีขึ้นค่ะ จากที่เป็นกระดูกทับเส้นรู้สึกปวดชาเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราไม่ต้องใช้ body jacket หรือตัว support นะคะ หมอกายภาพก็โทรตามเราก็ไม่ไป ทานไป3 เดือนนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นจริงๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ คุณณัฐพัฒน์นะคะ ก็ชวนให้ไปศึกษา เราเข้ามาแบบไม่ได้เต็มใจว่าเราคิดแล้วว่ามันต้องเป็นอาชีพขายตรง แต่ข้าราชการฉันเนี่ยมันคงที่สุดละ ก็เลยไปก็ไปลองไปดูว่า จริงๆก็คือจะมาศึกษาเรื่องยาน้ำสมุนไพรเนี่ยแหละค่ะพอเข้ามาเห็นอาจารย์ท่านดร.เทพินนะคะท่านดร.เทพินได้แนะนำเรื่องยามีความน่าเชื่อถือ แต่ที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือเรื่องแผนการตลาดที่ทำให้ดิฉันประทับใจค่ะวันละ 15,000 ดิฉันทำงานเป็นพยาบาลมาเป็น10 กว่าปีเนี่ยกว่าจะได้ 20,000 เนี่ยเลือดตาแทบกระเด็น แต่วันนี้ก็คือได้รู้จักกับจอยแอนคอยเนี่ยวันละ 15,000 แล้วมีผู้ประสบความสำเร็จมากมายที่ทำได้วันหนึ่งเป็นแสนๆก็เลยเปิดใจแล้วก็ลองชวนผู้ป่วยญาติผู้ป่วยดูมันไปได้มันประสบความสำเร็จ ก็เลยลองทำคู่กับงานพยาบาลมา3 ปีค่ะ ทำแล้วมีรายได้เข้ามา เทียบเท่ากับเงินเดือนบางทีก็เกินด้วยซ้ำจึงทำให้ตัดสินใจ3 ปีเนี่ยตัดสินใจลาออกจากอาชีพพยาบาลและก็ข้าราชการมาทำจอยคอยเต็มตัวเลยค่ะ วันที่ตัดสินใจแล้วก็รู้สึกว่ามันใช่ไหมแต่พอเราทำมาแล้วจากวันที่ลาออกนะคะพ.ศ. 2558 จนวันนี้ค่ะดิฉันทำมาผู้ ทำอาชีพจอยคอยมาจนวันที่2พฤษภาเนี่ยค่ะทำให้ดิฉันพิชิตตำแหน่ง manager ค่ะขอบคุณมากค่ะ ทำให้รู้ว่าจอยคอยถ้าเราขยันอดทนรอได้ มันไม่มีอาชีพไหนค่ะที่ เราคิดว่ามันมั่นคงหรือไม่มั่นคงมันอยู่ที่ใจเราคิดว่ามันมั่นคงหรือไม่ค่ะขอบคุณค่ะ